เฮ้ย อันนี้เป็นที่ทำงานของช่อนะคะ จะไม่บอกเนาะว่ามันอยู่ตรงไหน <laughs> แต่ว่าอันนี้เป็นครั้งแรกของช่อนะคะ ที่ช่อเจออะไรแบบนี้ น่ารักเนาะ แต่ว่ามันก็จะหนักทำความสะอาดอย่างเราหน่อยนะคะ แต่ช่อว่ามันน่ารักดี <laughs> ห้องนี้เขามีปาร์ตี้กันนะคะทุกคน สวยอะ เปิดออกมาแล้วเจอสีชมพูอะไรแบบเนี้ย น่ารักจังเลย <laughs> ไปทำความสะอาดกันจ้า ต้องปีนแกะนะคะทุกคน เดี๋ยวดึงออกก่อนว่าออกได้เปล่า อันนี้จะลำบากคนที่ทำความสะอาดนิดนึงนะคะ อ๋อ ก็เป็น จุกแบบนี้นะคะ ถ้ามันหลุดออกมาก็โอเคนะคะ แต่ถ้ามันติดอยู่มันก็จะลำบากนิดนึง เพราะว่าเราต้องปีนขึ้นไปเก็บ หลุดออกมาหมดอยู่ค่ะ นี่ ที่ทำงานช่อเองนะจ๊ะ <laughs> โอ้ น่ารัก หลุดดีนะคะ หลุดออกมาหมดที่มันไม่ติดกับเพดานนะเนาะ นี่ โอเค ไปทำความสะอาดก่อนนะจ๊ะ อันนี้คือความลำบากของคนสำหรับช่อนะ ความลำบากของคนที่ทำความสะอาดโรงแรมนะคะ ก็จะแบบนี้เนาะ